ส่วนคู่นี้ค่ะก็แต่งงานกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะสำหรับน้องแพตตี้แล้วก็พี่แดนของพวกเรานี่คู่นี้ต้องบอกว่าโหแฟนคลับก็ลุ้นกันเหลือเกินค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทกันสักทีนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ออกอีเวนต์ด้วยกัน เลยต้องขอไปอัปเดตกันสักหน่อยว่าแต่งงานกันแล้วชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไง เลื่อนขั้นจากแฟนไปเป็นสามีภรรยากันแล้วรู้สึกแบบไหนนะคะ รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เพิ่งจะควงกันไปตรวจร่างกายกันมาด้วยจ้า ก็น่าจะมีความพร้อมในการที่จะมีเบบีประมาณนึงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันเลยค่ะ
มันคนเป็นเรื่องของการมองภาพระยะยาวมากกว่า เป็นเรื่องว่าหลังจากนี้อย่างเมื่อก่อนถ้าเราแบบยังไม่ได้แต่งงานอะไรเราก็มองแค่ว่า มีชีวิตรักให้มันดีขึ้นก็พอให้แบบดูแลกันให้ดีมากที่สุดก็พอแต่พอแบบว่า พอพูดถึงพอแต่งงานแล้วมันก็ต้องมองว่าโอเคเฮ้ยเราจะไปยังไงต่อไปใน step ต่อๆไปฮันนีมูนมาครับฮันนีมูนมาก็ดีมันก็ ยังเป็นทริปที่ดีแหละแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะมันนี่เราก็เดินทางด้วยกันมาบ่อยมากครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งทริปท่องเที่ยวที่ดีแล้วกัน ไม่มันเหมือนเดิมเพราะว่า คือเราก็ ตอนที่เราคบกันอ่ะ เราว่าเราก็ทำทุกอย่างแบบ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว พอมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจูนกันติดนิสัยแบบนี้เราโอเคกันหมดแล้วอ่ะเราถึงตัดสินใจที่แบบอ่ะงั้นแต่งงานดีกว่า เพื่อไม่ให้แบบ แต่งไปแล้วมันมีปัญหากันทีหลังก็อย่างที่ถ้าใครดูคลิปช่องเราก็จะเห็นนะครับก็ว่าเราไปตรวจสุขภาพมาก่อน เพราะว่าจริงๆพอเราก็ต้องอย่างที่บอกก็ต้องมองอนาคตด้วยว่าตกลงจะอย่างไร แล้วก็ด้วยแบบอายุที่มันมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราไม่คิดหรือเตรียมตัวไว้ก่อนอ่ะบางทีอยู่ๆเราอยากจะมีน้องขึ้นมา แล้วแบบอายุไม่ได้เนี่ยมันก็เสี่ยงต่อทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวเด็กด้วยนะครับคุยกับหมอหมดแต่ว่าถามว่าคุยก็หมอก็บอกรายละเอียดหมดนะจริงๆเราสงสัย เราก็แบบเฮ้ยเราอยู่ในข่ายมีลูกยากหรือเปล่า
เออ
แค่ให้เวลามากขึ้นเท่านั้นเอง
หมอ
โอ้ต้องขยี้นิดนึง สม่ำเสมอนิดนึง
แข็งแรงไหมเราแข็งแรงไหม
แรงมากหมอบอกดีดีใช่ครับ ถ้าเกิดว่าตามเรื่องสุขภาพที่ตรวจมาก็คือได้หมดทั้งแบบ ทุกอย่างเลย ผ่านเกณฑ์หมดเลย
คือเพราะว่าของแบบนี้มันแอบบอกยากนิดนึงอะว่ามันอาจจะต้องแบบ คือถ้าวันหนึ่งพร้อมมันเราก็คงบอกได้ว่าเออจับมือกันแล้วก็เออพร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออยังอยากแบบก็ยังอยากแอบไปเที่ยวอยู่นิดนึงใช้เวลาสองคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาแดนได้ก่อนไหมว่าเขาจะเป็นคุณแม่ยังไงเพราะว่า
อ๋อเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆ
เออ
<laughs> อันนี้พูดจริงๆนี่ไม่ได้เล่นมุกด้วย
ทำไมเราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ดีมาก
อันนี้จริง เขาเป็นคนมีความใส่ใจ รายละเอียดมากอะครับ แล้วเขาก็แบบแล้วเขาก็โฟกัสมากๆที่แบบการดูแลอะไรเหมือน เราก็วัดจากที่เขาแบบดูแลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรา เวลาเราอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งเขาดูแลน้องหมา เอาไม่แต่ว่า
เห็นภาพจะได้เห็นภาพ
เออแต่มันก็จริงอ่ะคือเขาแบบเออมากๆถึงว่าเขาเป็นแม่ที่ดีได้
เป็นคนละเอียดละอ่อน
ดูจากการเล่นกับ พีหรือว่าหลานๆแล้วคิดว่าน่าจะสายทางเล่น
อ่ะ
สายแบบพาไปลุยพาไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ถ้าช็อตนี้แดนต้องเถียงว่าไม่ใช่ ผมทำได้
ผมทำได้ ทำได้แต่ว่า เน้นเล่นอ่ะเน้นเล่น
เน้นเล่นเน้นเล่น
อยากเห็นน้องแฝดนี้เราอยากจะมีแฝดเลยไหมคะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเห็น ทีกับพับพีก็แบบน่ารักมากเลยนะคะเหมือนพอเขาแบบเป็นวัยเดียวกันแล้วเวลาแบบเขาสามารถเล่นด้วยกันได้ซึ่งแพทรู้สึกว่าอ๋อมันดีตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บไปคิดค่ะเก็บไปคิด
สะดวกแล้วเพราะว่าทีเดียวเลยได้สองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดวกไหม
เออแบบมันมีความสะดวกไงเออ
สะดวกไหมเหรอคะ
จริงๆน่าจะห่วงเรื่องน้องที่มี แบบสรีระผอมผอมนิดนึงนะครับอืม
อ๋อ ตัว
ไม่รู้
อาจ
เล็ก
ว่าได้หรือเปล่า
จะต้อง ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ต้องดูอีกที